สวัสดีครับวันนี้เป็น Channel พาผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่บ้านตะคอนะครับนี้เดี๋ยวเราเข้าไปถามเจ้าของบ้านกันเลยวันนี้ผมพาผู้ชมมาดูอีกหนึ่งอาชีพบอกเลยว่าอาชีพนี้จะเป็นไอเดียให้หลายท่านเลยนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีงานว่างงานเล็กๆนะในฤดูหรือประเพณีประเพณีหนึ่งนะที่จะต้องมีสิ่งนี้นะครับในการเรียกว่าทำเป็นอาชีพเสริมนะครับเดี๋ยวผมพาผู้ชมทุกท่านนะไปดูนะครับว่าอาชีพเสริมที่ผมจะพาผู้ชมไปดูเนี้ยคืออะไรนะครับแล้วก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆแล้วก็สวยด้วยแล้วก็มันเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักอะสไตล์แบบเด็กๆชอบอะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจะพาผู้ชมไปดูอะไรติดตามรับชมกันครับไปตามผมไปดูกันนี่เราเข้ามาที่บ้านก่อนแล้วนะครับ นี่ครับเราถึงแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออะไร
อันนี้ใครเป็นคนทำหนูเป็นคนทำเหรอลูก
ในของมินิแมนใน
ของหนูอันไหนหนูทำเองเปล่า
อ่า
นี่ผู้ชมครับก็เราอยู่ในบ้านตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลอะไรนะครับตรงนี้
ท่าตะขอ
ท่าตะเคอ
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอ
ท่าม่วงค่ะ
ท่าม่วง
ค่ะ
จังหวัดกาญเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย
อันนี้เรียกว่าอาหารปลาค่ะ
อาหารปลา
ค่ะ
แต่เราเอามาทำเป็น
กระทงค่ะ
กระทงอันนี้มันใกล้เวลาที่จะได้ฤดูแล้วนะประเพณีลอยกระทงแล้ว
ใช่ค่ะ
15นี้ปะ
ใช่ค่ะ
15 พฤศจิกายนนี้ก็ลอยกระทงแล้วนะครับ ที่ผมพามาดูเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเขาปิดรับออเดอร์แล้วนะครับแต่อยากให้ทุกคนได้ดูไว้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแนวทางนะเนี่ย ไอเดียดีมากๆเลยนะครับ พี่ไปที่มาเป็นยังไงครับกับไอเดียเนี้ยที่ว่าทำไมถึงเป็นรูปการ์ตูนแบบนี้แล้วก็มาปั้นแบบนี้อะครับใครเป็นคนคิดอะครับ
อ๋อลูกค้าอยากได้อะค่ะเราก็
ลูกค้าอยากได้
ใช่เราก็ทำตามที่ลูกค้าอยากได้แล้วก็เริ่มปั้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือปั้นตามไอเดียลูกค้าอยากได้ตัวนั้น่ตัวนี้อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช ค่ะค่ะ
แล้วเราดูแบบจากอะไรครับ
ก็ทำตามสั่ง ก็บางทีลูกค้าก็ส่งแบบมาให้ค่ะบางทีเราก็หาตามในกูเกิลหารูปการ์ตูนน่ะค่ะแล้วก็มาปั้นตามค่ะ
อ๋อ อ่าฮะอ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าคือเราหาลูกการ์ตูนมาแล้วก็ปั้นตามแบบนี้
ค่ะ
แต่ก็ใช้เวลาทำนานไหมแต่ละตัวแต่ละอย่างอย่างชิ้นครับ
อ่า มันก็ อยู่ที่ความยากง่ายเนาะ
แล้วราคาคิดยังไงครับยากง่าย
มัน ก็ถ้าเกิดง่ายๆก็ราคาเริ่มต้นที่ จริงๆมันมีเริ่มต้นที่20 บาทก็มีนะคะ
20 บาทก็มี
ที่จะเป็นกระทงดอกไม้แต่ว่าอยู่อีกบ้านหนึ่งเออ
อ๋อดอกไม้ ครับ
แล้วก็จะเป็นเนี่ยค่ะหมูเด้งที่เป็นกระทงเดี่ยวเดี่ยวๆเนี่ยค่ะก็
หมูเด้งนี่
50 บาทอะค่ะ
อ๋อหมูเด้งเดียวนี่คือ50
อา
บาท
ค่ะก็คือว่า อย่างหมูเด้งปั้นตัวแค่นี้ก็แบบไม่ได้นานมากก็
ครับ
ไม่ได้นานก็
อันนี้คือที่กำลังขึ้นรูปนี่คือเป็นหมูเด้งเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นงานสั่งทำแบบปั้นเป็นตัวเป็นอะไรเงี้ยก็เริ่มต้น
อย่างรูปพระพิฆเนศเนี่ยที่เราเห็นอยู่นะครับรูปพระพิฆเนศเท่าไหร่ครับรูปพระพิฆเนศ
300ค่ะ
อ๋อพระพิฆเนศนี่คือ300นะครับพระพิฆเนศแบบนี้
ค่ะ เพราะว่าพระพิฆเนศนี่ใช้เวลาอยู่2-3 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
อ๋อ 2-3 ชั่วโมงเลยครับพระพิฆเนศองค์นี้
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีรูปมากมายนะผู้ชมเห็นไหมครับบรรยากาศ <laughs> การทำแบบชิลๆอยู่กับบ้านนะครับแล้วจริงๆแล้วเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมเหรอครับเนี่ย
อันนี้เป็นอาชีพเสริมค่ะ
แล้วอาชีพหลักเราทำอะไรครับ
จริงอาชีพหลักทำเสริมสวยค่ะ
อ๋อเป็นช่างเสริมสวย
พอดีตอนนี้ออเดอร์เยอะก็เลยปิดร้านชั่วคราว
อ๋อก็คือมันต้องเร่งทำเพราะมันใกล้ถึงวันลอยกระทงแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็เลยปิดร้านชั่วคราว
เราไม่มีไปวางขายวันลอยกระทงใช่ไหม
ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไปวางขาย <chuckles>
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยแบบ
ทำไม่ทัน
ออเดอร์เออก็เลยแบบทำออเดอร์ลูกค้าก่อนถ้าเกิดทันจริงๆก็คงมีวางขายหน้าร้านน่ะค่ะ
อ๋อก็คือวันลอยกระทงอาจจะมีวางขายบ้างแล้วจริงๆแล้วเราไปลอยกระทงที่ไหนครับ
ค่ะ ที่หนองผังตุค่ะ
หนองผังตุจะเป็นแม่น้ำหรือเป็นอะไร
ค่ะ มันจะเป็นคลองใหญ่ติดกับวัดอะค่ะ
อ๋อคลองใหญ่ติดกับวัดก็คือเราก็จะไปจัดซุ้มตรงนั้น
ค่ะ ค่ะพอ
ตั้งร้านขายเขาจะมีงานใช่ไหมครับ
อ่า ใช่มีงานค่ะแล้วแม่ก็ขายของที่นั่นค่ะเราก็เออ
อ๋อนะครับก็รูปลักษณ์นะครับผู้ชม
อืม
ก็คือเป็นอีกหนึ่งไอเดียเลยนะวันนี้เป็น Channel พาผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะดูดิครับ <laughs> ดูไปดูมาก็น่ารักครับแล้วจะกล้าลอยไหมเนี่ย คือแบบบางทีมันน่าตั้งโชว์มากกว่านะครับที่จะไปกล้าลอย
บางคนเขาก็ไม่ได้ลอยนะคะ บางคนเขาก็ซื้อไปเก็บค่ะ
อ๋อ อ๋อซื้อไปตั้งโชว์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเก็บได้นานหลายๆปีเลยค่ะถ้า
มันอยู่ทรงนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะถ้า ไม่ให้มอดกินไม่ให้หนูกินแค่นั้นค่ะเราก็ตั้งไว้ในบ้าน
อ๋อ
อย่าให้โดนความเย็นค่ะถ้าเกิดเย็นๆมืดๆเนี่ยเหมือนขนมอะเนี่ยมันโดนความชื้น
นั่นจะความชื้น
มันก็จะฟีบๆลง
อ๋อ
อืมแต่ถ้าเกิดสมมุติกลางวันหรืออะไรเงี้ยเราตั้งโชว์ได้อะไรได้ค่ะถ้าเย็นก็คือ ต้องมีถุงใส่
อืมก็คือต้องคุมถุงไว้
อืม ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิด บางคนเขาก็ไปตั้งไว้ในบ้านก็ไม่เป็นอะไรค่ะเย็นมืดก็ไม่เป็นไร
เป็ดตัวนู้นเท่าไหร่ครับเป็ดตัวนู้น
เป็ดก็300ค่ะ
300เหมือนกัน
ค่ะ ราคาสูงสุดแล้ว300ตอนนี้ที่ทำ
อืม อ๋อตอนนี้ที่เราทำอยู่คือ300สูงสุดแล้ว
ใช่อะค่ะก็
น่ารักนะดูผู้ชมดูดิดู นี่ มีไก่ด้วยเจ๊ปลาไก่ต้มน้ำปลาอันนี้ก็งานสร้างทำเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นงานสั่งทำก็จะมีตั้งแต่100 200 300อะค่ะ
โอ้ยน่ารักยังไก่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
200
โอ้ย เข้าใจทำนะ นี่แล้วทำเหมือนด้วยนะนี่ผู้ชมขออนุญาตหยิบดูหน่อยนะครับอุ้ยจะหลุดไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะหยิบได้เลย
หยิบได้เลยนะ นี่ ก็คือมันฟั่มอะไรก็ไม่หลุดใช่ไหมมันติดเรียบร้อยแล้ว
ไม่ค่ะ ติดนั้นแหละค่ะ
นี่ผู้ชมดู ไก่ต้มน้ำปลา นี่แล้วก็มีตัวอะไรเขาเรียกอันนี้เขาเรียกตัวอะไรนะครับตัวการ์ตูน
อันนั้นเขาเรียก Powerpuff Girl
Powerpuff Girl นี่นะ หมูเด้งนะอันนี้มีทั้งแม่หมูเด้งพ่อหมูเด้งและหมูเด้งเลยนะครับครอบครัวหมูเด้งนะนี่ดู อ๋อน่ารักครับ
แต่หมูเด้งอะขายดีสุด
หมูเด้งขายดีสุดเลยตอนนี้
ตอนนี้มีออเดอร์อีกเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยกว่าเลยอะ
เฉพาะหมูเด้งอะครับเป็นร้อยกว่าตัวเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าปั้นไว้ที่ร้านแล้วเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ค่อยไปทำลงฐาน
อ๋อก็คือตอนนี้มีปั้นของรถไฟก็มีผู้ชมนี่อุลตร้ามงอุลตร้าแมน นะครับ นี่ดูสวยงามมากเลยผู้ชมครับดู ครับไอเดียดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ ครับ เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเป็นหนึ่งไอเดียนะครับที่วันนี้เป็นเด็กที่พาผู้ชมมาดูนะอันนี้ที่เราขึ้นรูปก็คือหมูเด้งนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันว่าเขาจะปั้นหมูเด้งครับ ครับ
เวลาเราติดเราก็ใช้น้ำเปล่าค่ะไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จาก อ๋อนี่คือใช้น้ำเปล่าใช่ไหมที่ติดเนี่ยอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช้น้ำเปล่าติด อย่างเราอยากได้แล้วก็บีบบีบอัด <chuckles> มีดผ่า อัด
ก็คือนั่งทำแบบมือไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอครับ ขึ้นมือแต่ละตัวแต่ละตัวเลย
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ กว่าจะได้แต่ละตัวก็
ที่เราเห็นส่วนมากจะเป็นงานแบบทรงดอกไม้ไง
อ่าใช่ค่ะ
แต่งานที่จะปั้นขึ้นรูปแบบเป็นรูปทรงแบบนี้อย่างเงี้ย
แต่ก่อนก็ทำ
มันต้องเอามาบีบเป็นกลมอ่ะ
แต่ก่อนก็เป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ทีนี้เหมือนแบบเราก็ดูตามสื่อตามอะไรใช่ค่ะ
หาไอเดีย ที่มันแตกต่าง
ตามสื่อตามอะไรเงี้ยมันก็มีมาเรื่อยเราก็ ทำไปเรื่อยค่ะ แล้วลูกค้าก็ อยากได้อันนู้นอันนี้เราก็ตามใจลูกค้าเรา
อ๋ออยาก
ก็เริ่มหัดของเราเนี่ยแหละลองฝึก
ค่อยๆปรับไปเรื่อย แต่นี้ผมเห็นไม่เห็นเปิดแบบเลยนะคือจำได้แล้วหมูเด้งเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะถ้าที่ทำไว้แล้วก็จะไม่ต้องเปิดแบบค่ะ
ก็คือมันชำนาญเริ่มชำนาญแล้วนะ วันนี้เขาต้องคัดสีเรื่องสีด้วยเนาะ การให้สีก็สำคัญ
อืมค่ะ
ครับละเอียดอ่อนอยู่นะนี่
สีอาหารปลาสีสวยก็ อืม
อย่างนี้เราไปซื้อแบบตัวอาหารปลาอย่างนี้มาจากไหนครับหรือเขามาส่ง
นี่ไปซื้อที่วัดไร่ขิงมาค่ะ
อ๋อทางเข้าวัดไร่ขิงจะมี
ใช่ใช่จะมีเป็นพ่อค้าเขาขายส่งอยู่ตรงนั้นนะคะจะมีหลายร้าน
อ๋อ ครับ
แต่เราอะเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ก่อนลอยกระทงประมาณ5
อ๋อ
เดือนแล้วค่ะ
เราเริ่มทำนี่ประมาณกี่เดือนแล้วครับเริ่มทำมาเนี่ย
ก่อนลอยกระทงเนี่ยทำมา4-5
หมายความว่า
เดือนแล้วค่ะ
คือเราเตรียมการก่อนเนี่ย4-5 เดือนเลยอ๋อผู้ชมดูหมูเด้ง
ใช่ใช่ค่ะ
นี่แล้วเริ่มเป็นเราเป็นร่างแล้วหมูเด้งครับ แล้วเราก็ไปประกอบขึ้นบนฐาน
ใช่ค่ะ
แต่ฐานเราเตรียมไว้แล้ว
ใช่ค่ะฐานเราก็จะทำไว้แล้วเพราะว่า ใกล้ๆเนี่ยเราก็ค่อยทำตัวอย่างเดียวเนาะ
อ๋อ
เราก็ทำแล้วเราก็ใส่ถุงเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะมันเก็บไว้ได้เราถึงได้ทำได้ก่อนได้หลายเดือน
อ๋อครับ ก็คือทำเตรียมล่วงหน้าได้เลย
ทำเรื่อยๆ พออยู่ร้านเสริมสวยตอนแบบไม่มีลูกค้าก็เอามานั่งทำฐานทำ
อะฮะ อ๋อ
อะไหล่ค่ะเขาเรียกอะไหล่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ทำเก็บๆๆๆไว้แล้วเวลาเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยเราทำตัวเราก็มีฐานอยู่แล้ว
อืม มันก็ประกอบเลย
มีโอบอะไรแล้วก็ประกอบมันก็จะไวค่ะ
อ๋อ ครับอืมก็เป็นง่ายๆครับอาชีพที่หลายๆคนสามารถที่จะประยุกต์ได้นะเนี่ย นะครับ
นี่ของมิลินมาป้าใส่ชุดนี้
เนี่ยคือแบบ คือแล้วเป็นไอเดียแต่ละคนนะสมมติว่าเรามีความคิดอะไรที่เราจะจินตนาการนะ
นี่ไง
เราสามารถใส่ไว้เลยเนี่ยมันดูมีผึ้งด้วยมีผึ้งตอมขนมด้วย
ซึ่งเงินกินขนมไง
อืมเห็นไหม
อืมมันกินโดนัทมิลินเอามิลินถือ
เห็นไหมมีผึ้งตอมโดนัทด้วยไอเดียแบบคือเราต้องใช้ความจินตนาการของเราด้วยนะในการทำนะครับ อันนี้ของหนูเหรอลูกเดี๋ยวลุงขอยืมรอยตรงข้างนี้ก่อนได้ไหม ได้ไหมได้เลยเหรอให้ลอยเลยเหรอ เนี่ยเราเห็นน้ำตรงนี้เห็นไหมเห็นน้ำลำคลองป่ะนี่อันนี้คือน้ำมาจากไหนอะครับ คลองใหญ่อะเหรอแล้วเราเข้าอ๋อมันเข้าไร่อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหดูดิ เป็นบ้านที่ดูร่มเย็นนะมีน้ำ <laughs> มีน้ำอยู่ข้างบ้านเลยนะครับ ลอยกระทงเลยนะไหนเราเอากระทงนี้ไปลอยตรงนู้นกันนะ
ลอยได้ไหม
ได้ป่ะ
หรือเอาไปลอยกระทง
ทำไมอะลอยให้มันไปน้ำเนี่ย
เอาไปไหนมิลินเอาไป
ลอยโชว์กันได้ไหม
มิลินต้องเอาไปโรงเรียนก่อนบอกว่า
อ๋อต้องไปโชว์ครูก่อนโชว์เพื่อนก่อนใช่ป่ะ
เดี๋ยวเวลา
อ๋อ
วันลอยเงี้ยคุณครูเขาก็จะแบบให้ทำไปอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ไปโชว์ก่อน มีคิตตี้ อืม น่ารักอันนี้คือลูกค้าสั่งหมดแล้วเหมือนกันอย่างนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ลงฐาน
อ๋อ
อืมอันนี้ลูกค้าอยากได้กระรอกอันนี้เขาก็จะส่งเป็นแบบ
นี่ อ๋อส่งแบบมาให้
เขาก็จะส่งมาที่บ้านให้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่มาที่บ้านเราสีนี้เลยเหรอครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวเปิดรูปให้ดู
<laughs>
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อไซบีเรีย
เราก็จะทำแบบให้ใกล้เคียงที่สุดแล้ว
อืม อืมน่ารักเชียว นี่ผู้ชมดู มาครับ
แล้วเนี่ยเขาก็จะส่งกระรอกให้เราเราก็เอาไปทำ
อ๋อแบบกระรอกนะนี่ก็ดูครับกระรอกเป็นการ์ตูนนะกระรอกน่ารักน่ารักนะครับ
อืม
แล้วก็สมมุติว่าอ่ะเดือนอย่างเดือนนี้ไม่ทันละ
อืม
สมมุติว่าปีหน้าจะเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยอยากได้กระทงแบบนี้เรามีส่งทั่วประเทศไหม
มีค่ะมันส่งขนส่งได้
ส่งขนส่งได้ใช่ไหม
ค่ะ ถ้าส่งอยู่
ติดต่อได้ที่ไหนอะครับ
ที่เพจเอ้ยที่ Facebook ค่ะ Facebook
เปิด Facebook ให้ดูหน่อยสมมติปีหน้านะใครที่ต้องการเราเล็งไว้เลยนะ save แชร์ของช่องเป็นเอกไว้หรือ save แคปหน้าจอไว้นะอ่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือสั่งได้ที่เฟซตัวนี้เลยนะเฟซตัวนี้เลย นะครับอ่ะแคปหน้าจอนะครับใครที่รับชมช่องเป็นเอก Channel อยู่แคปหน้าจอเลยนะครับเฟซนี้นะแล้วก็เขาจะมีเปิดรับออเดอร์เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนลงนาก็จะเปิดรับออเดอร์เรื่อยๆนะครับแล้วก็เบอร์โทรบอกเบอร์โทรไว้เลยครับ
084
084
5499269 ค่ะ
ขออีกทีครับ
084-5499269 ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้ใต้ความอธิบายใต้คลิปนะครับใครที่อยากมีอาชีพแบบนี้ก็ลองจินตนาการนะครับแล้วก็เรียนรู้นะครับด้วยตัวเราเองนะเพราะทำไม่ยากแน่นอนเนาะ
ทำไม่ยาก
เนี่ยทำไม่ยากแน่นอนนะครับ
ลูกสาวก็ทำได้นะคะ
จริงดิ
ลูกสาวอยู่ป.6 ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไปโรงเรียน อย่างตัวพวกเนี้ยลูกสาวเป็นคนปั้นหมดเลย
อ๋อป.6 ทำแล้ว
ใช่ หน้าเบบี้ทีอีกระทงเนี้ยค่ะ
อ่ะฮะ
ลูกสาวทำหมดเลย
อ๋อนี่ลูกสาวทำหมดเลย
ใช่ค่ะ
โห
แล้วแม่ก็มาประกอบ
ไอเดียดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศนะยังข้างในบ้านยังมีอีกใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะว่าแล้วก็มีที่อีกบ้านหนึ่งด้วยคือจริงๆแล้วปริมาณเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราให้ดูได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าแม่ค้ามาอยู่คนละหลังกันครับ
ก็ มีค่ะ ก็
ที่ทำก็อีกหลังหนึ่งแม่ค้าบอกว่าไปไปมาสองบ้านเลยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเป็น Channel จะ ให้ดูนะครับภาพประกอบนะครับว่ามีกระทงกี่แบบแล้วก็แบบอะไรบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูกันครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ได้เรียกว่า ได้ให้ความรู้นะครับแล้วก็ให้เราดูแนวทางนะครับในการประกอบอาชีพนะครับอาจจะเป็นอาชีพเสริมของอะไรหลายคนในช่วงลอยกระทงก็ได้นะครับเราสามารถเปิดรับออเดอร์ได้ก่อนประมาณ 4-5 เดือนก่อนถึงวันงานนะครับ
จริงๆเขา รับได้ตั้งแต่ต้นปีอะนะ
ต้นปีเลย
ใช่มันก็แบบ
ก็คือใครที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วก็สั่งมาก่อนได้เลยล่วงหน้า
อืม อืม
นะครับก็ใครที่พร้อมแล้วก็วางมัดจำกันแล้วก็สั่งของมาได้เลยเดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นรูปไปให้นะใครมีแบบอะไรก็ลองส่งแบบมาให้แม่ค้าดูนะครับแล้วใครที่อยากประกอบอาชีพนะครับไม่รู้แนวทางไงก็ลองปรึกษานะครับโทรมาปรึกษาหรือทักมาปรึกษาเจ้าของเรื่องราวนี้ได้เลยนะทางข้อความแล้วผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้แล้วไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็นเบอร์โทรนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะวันนี้เป็นขอบคุณ คุณ ปุ๋ยมากๆเลยนะครับที่ได้ให้ความรู้นะครับให้อาชีพให้แนวทางนะครับกับช่อง Peneak_Channel นะครับวันนี้ FC ทุกท่านนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ Peneak_Channel กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณปุ๋ยนะครับที่ได้เอาแนวทางดีๆนะมานำเสนอเรื่องราวนะครับให้ผู้ชมนะครับทางโลกออนไลน์ได้รับรู้นะครับในอีกหนึ่งอาชีพใครอาจจะบอกอุ้ยไม่รู้จะทำอะไรดีในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะนี่ครับคืออีกหนึ่งอาชีพนะครับที่สามารถเอาไปดัดแปลงทำกันได้เลยนะในบริเวณใกล้บ้านท่านนะครับแต่ใครขี้เกียจทำนะครับก็โทรมาสั่งได้เลยนะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะโทรมาสั่งได้เลยเขารับบริการส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณคุณปุ๋ยมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ครับเดี๋ยวดูนะครับทำง่ายๆนะขึ้นรูปนะแป๊บเดียวก็ได้หมูเด้งหนึ่งตัวแล้วนะเนี่ย